How to เข้าห้องน้ำสาธารณะยังไงไม่ให้เสี่ยงติดเชื้อ ห้องน้ำสาธารณะเนี่ยค่ะ มันก็จะมีเชื้อโรคอยู่มากมาย เราก็เลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเข้า เรามาดูกันค่ะ ก็คือใช้ทิชชู่นะคะ จับลูกบิด อย่างนี้เลย อ่า แล้วก็ใช้ทิชชู่ผืนเดียวกันนี่แหละค่ะ ปิด แต่อันนี้คือเปิดเพื่อถ่ายคลิปเนาะ เสร็จแล้วนี่คือชักโครกใช่ไหมคะ เราทำยังไง สมมุติเรานั่งนะคะ นั่งนั่งลงแบบนี้ อ่า โดยที่ตัวเราไม่สัมผัสกับชักโครก พอเราทำธุระธุระเสร็จแล้วนะ ตัวสายชำระเนี่ยค่ะ ก็คือสกปรกเหมือนกัน ถ้าฉี่อย่างเดียวก็ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ในน้ำอ่ะ น้ำจากสายชำระ หรือว่าน้ำขังที่มันเป็นคอกตามปั๊มน้ำมันนะคะ พวกนี้มันจะมีพวกเชื้ออะมีบาโปรโตซัวอยู่ ถ้าแบบโดนตาก็ทำให้ตาติดเชื้อตาแดงได้ ถ้าโดนจีมีของเราก็จะทำให้เสี่ยงติดเชื้อได้เหมือนกันนะคะ และเราก็ใช้ทิชชู่นะคะ อันนี้ทิ้งไปเลย แล้วเราจะก็ใช้ทิชชู่เช็ดของน้องสาวเรานะคะ เวลาสมมตินี่คือน้องสาวเรานะคะ แตะนะคะสิบวิ อย่างนี้ไม่ถูไปถูมาแตะสิบวินะคะ แล้วก็ทิ้งไปนะคะ แล้วก็ใช้ทิชชู่อีกหนึ่งแผ่นนะคะ กดนะคะ กดชักโครก แล้วก็ทิ้งไปค่ะ แล้วก็ใช้ทิชชู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เปิดนะคะ เท่านี้นะคะ ก็ไปล้างมือก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หรือเพื่อนๆมีวิธีที่ดีๆกว่านี้แนะนำก็คอมเมนต์มานะคะ